อ ไผตาดีเห็นหยังเด้อ ควัก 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 มา Помой 食べたい。
Помой
Помоя?
Помоя.
Помоя.
カスタナタノカシボコシ。
これうち。これうちね。
ごめんなさい。
やることないからどうする？止まったらつまらない。
止まったら
เลี้ยวขวา
ซ้าย
ซ้าย <laughs> あれซ้ายเลี้ยวขวาからない。โอ้ย ซ้ายไม่ได้ じゃない。 じゃない。 สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ม่อนกับป๊าป๊าพาเด็กๆ มาย่างเล่นป่านะคะ กินค่ะ <laughs> ได้โปเตโต้มาค่ะ สองกล่อง นะคะ สิไปย่างเลาะป่ากันเด้อจ้ะ สภาพอากาศรอบข้างวังเวงค่ะทุกคนค่ะ
待って。
<laughs> 待ってない。ちょっと待ってない。 เฮ้ย <laughs> จ้อยถือเอา <laughs> นี่แม่งงกันสิเว้ย <laughs> ค่ะนะลูก ทำอะไรนะคะ มาโมชินิ ช่วย ระวังงูนะคะ อากาศชื้นแบบนี้ นะ สิย่างไปน้ำตกกันค่ะทุกคนค่ะ ฮะ ทิม ทิมข้างๆ 下あるよ、道。あそこで戻る。下道ある。ほら、人歩いてる。 ね。 อันนี้คือสถานที่ที่บ่มีคนอยู่แล้ว เป็นทรงวังเวงวังเวงเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นคือหยังอะป๊าป๊า
そうそう、
<laughs> ป๊าป๊าบอกเขามาเช่าอยู่ตรงนี้กันบ่เพิ่นว่า <laughs> อันนี้คืออย่างเอาไม่เป็นตาย้านแต่ว่า <laughs> ปะกลับลงไปเราจะลงฝั่งนี้ค่ะ ไปปะคะ เนี่ยย่างลงไปนี่ปะ เอ้ากะขากลับค่ะลูก เนี่ยเห็นว่านี่จะมีน้ำตกน้อยตรง ไปมื้อนี้มาตะลุยธรรมชาติค่ะ เอ้ย หนูลงมาค่ะลูก มื้อนี้ทริปเดินป่าเล็กๆค่ะทุกคนค่ะ นี่มีน้ำตก อ๋อもう行けないじゃん。あ、もう行けない、ここで。แล้วค่ะ นี่บรรยากาศร้อนๆมาทางนี้ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนออกจากบ้านยังแดดเปรี้ยงๆอยู่เลยค่ะ ว้าว ว้าวธรรมชาติ เพิ่งเคยมาครั้งนี้ครั้งแรกนะคะทุกคน มาปิ้งข้าวจี่กินอยู่นี่เนาะ แต่เขาบ่ให้เห็ดบาร์บีคิวค่ะทุกคน ช่วงนี้โควิดเนาะเขาก็ระงับบาร์บีคิวทุกๆสถานที่ ไอ้อีแมงอีจิแมง <laughs> ควายเลยชอบมีแต่อาชี <laughs> อาชีควาย <laughs> อีแมงยาน <laughs> ไปต่อลูกต่อต่อต่อ น้ำตกตลอดสายเลยค่ะ โอ้ยระวังมือเด้อก็คือเบ็ดเจ้าอยู่ เธอระวังมือเด้อลูก ย่างมาไว้ ค่ะ มื้อนี้ก็มาย่างเลาะเล่นพอหอมปากหอมคอนะ ที่แต่ละห้องหลายเซ็งจ้ะทุกคน ทริปเบาๆ พาหมาน้อยมาย่างเล่น หมาน้อยอยู่ห้องหลายเซ็งค่ะ โอเคค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไอ้มันสิอ้อมไปพุ้น ไปเจอกันอยู่ข้างหน้า เงียบมากเลยฝั่งทางนี้ นี่ก็เป็นร้านเก่าค่ะ ช่วงโควิดก็เงียบเหงาไปเลย ร้านหลายๆ ที่ก็ปิดไป เหมือนร้านร้างเลย นี่ก็มีห้องน้ำที่สาธารณะนะคะ เสียดายไหมว่าไม่ได้ถ่ายห้องน้ำทั้งเทิง เป็นตาย้าน เป็นตาย้าน <laughs> ห้องน้ำผีสิง วังเวงค่ะ อันนี้ก็ยังดูดีกว่าทั้งเทิงกับเมื่อกี้ ไปกลับบ้าน หิวข้าว <laughs> เธอหิวข้าว เธอกินข้าวส่ำแมวดมแล้วเธอก็หิวแหละทีนี้นะ สีเขียว เต็มเลยสีเขียว เป็นตาย้านนะนี่ วังเวงเด้อเจ้ามึงเนาะ เด้อ ไผตาดีเห็นหยังเด้อ